สวัสดีค่ะ หทัยการพลประสิทธิ์นะคะ วันนี้มีสคริปต์มาอีกแล้วค่ะ จะพูดเรื่องอะไรนะคะ คนที่เพิ่งมาติดตามพี่นะคะ แนะนำตัวนิดนึงว่าพี่เป็นพยาบาลทำงานในฟินแลนด์ แต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์งานที่ไทยมาก่อนนะคะ คือมาเรียนที่ฟินแลนด์แล้วก็ <coughs> เป็นพยาบาลมือใหม่ทำงานมาแค่ปีกว่านะคะ วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่องอะไร จะเล่าเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ พี่ฉีดเข็มแรกนะคะของไฟเซอร์ปลายเดือนมกราคมปีนี้นะคะ แล้วก็เข็มที่สองเนี่ยหลังจากเข็มแรกสามอาทิตย์ของไฟเซอร์เหมือนกันนะคะ ก็คือต้นเดือนกุมภาพันธ์ นี่ก็เลยมาหลายเดือนแล้วนะคะ วันพุธที่ผ่านมาคุยกับเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็เพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาว่าฉีดเข็มที่สามแล้ว พี่ก็เลยไปถามแผนกที่เพื่อนเขาแนะนำมานะคะ เออว่าเนี่ยฉันฉีด เขาบอกว่าเข็มสองเนี่ยต้องฉีดก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เอ่อซึ่งของพี่เนี่ยก็ฉีดก่อนหน้านั้น ก็เลยได้เลยค่ะ ได้ฉีดเข็มที่สามนะคะ ของโมเดอร์นาฉีดไปวันพุธที่ผ่านมานะคะ ซึ่งที่ทำงานเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะคะ เขาใช้คำว่า recommend แต่พี่อะค่ะชอบทำให้มันเสร็จเรียบร้อยถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเราจะเป็นไหม เป็นแล้วอาการจะเป็นยังไง แล้วเอาพาไปติดคนอื่นต่อไหม ทีนี้ที่จะมาเล่าคืออาการข้างเคียงหลังฉีด เข็มหนึ่งนะคะ เข็มแรก มีเพลียเล็กน้อย ไม่มีไข้นะคะ ไม่มีอาการอะไรมาก เข็มที่สอง วันแรกก็ปวดตรงบริเวณที่ฉีดนะคะ แล้วก็ตื่นมาอีกวันหนึ่งเนี่ยไข้ขึ้น สามสิบแปดจุดสอง องศา แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองบวมค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็เพลียไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ยังไปทำงานทุกวันนะคะ ไม่ต้องหยุดงานเลย เข็มที่สามค่ะ ที่ฉีดไปวันพุธนะคะ กลับมาบ้านนะคะ มีผื่นเต็มเลยนะ ตรงนี้จะขึ้นเป็นผื่นสีแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่พี่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นเพราะภูมิแพ้ก็กินยาภูมิแพ้ไปก็หาย พอไปนอนค่ะ ปวดมาก คือมันไม่ได้ปวดเฉพาะบริเวณที่ฉีดนะ มันปวดทั้งแขนเลยค่ะเนี่ยค่ะ แบบในความรู้สึกเหมือนแขนเราโตขึ้นสองเท่าเลยอะนะคะ แล้วก็พอเข้านอนเนี่ย รู้สึกหนาวมาก หนาวสั่น วัดไข้นี่มีไข้ต่ำๆนะคะ แล้วก็มันปวดไปทั้งตัวเลยค่ะ แขนขาตรงไหนนี่คือเหมือนเหมือนเรามีอาการอะไรอยู่นี่ มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นนะนะคะ พอถัดก็คือต้องลางานเลย วันนี้ตื่นมาตอนเช้านะคะ ตรงนี้เนี่ยยังบวมอยู่เลยนะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ตรงเนี้ยบวม บวมข้างเดียวด้วยนะ อีกข้างไม่เป็นนะคะ เอ่อ เล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะ พี่สาวนะคะ พี่ตาถามมานะว่าไปหาหมอแล้วยัง ตอบค่ะตอบ ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นอาการอาการแบบนี้นะ ไม่ต้องไปหาค่ะ ถึงไปหานะ เขาก็จะบอกว่า ก็คือตามอาการแล้วก็พักผ่อนนะคะ ก็เหมือนเป็นไข้ทั่วไปกินยาพารา อืม ซึ่งยาพารานะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มันกินได้ สาม กรัมนะคะ ห้ามเกิน อืม ทีนี้พี่ไปหาข้อมูลเพิ่มนะคะ Bangkok Hospital ข้อมูลก็เขียนไว้อย่างนี้นะคะ COVID สิบเก้า ไม่สามารถป้องกันได้นะ แต่เราฉีดวัคซีนเพื่อการฉีดวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ อาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรงก่อนนะ ก็คือปวดบวมแดงร้อนหรือคันบริเวณที่ฉีด การมีไข้ต่ำ ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน หรืออ่อนเพลีย อันนี้อาการไม่รุนแรงนะคะ ทีนี้อาการข้างเคียงชนิดรุนแรงก็จะมี ไข้สูง ใจสั่น หนาวสั่น แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ปวดหัวรุนแรง หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว บวม ท้องเสีย ชัก หมดสติ ซึ่งอาการข้างเคียงชนิดชนิดรุนแรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเราต้องไปหาหมอนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ